น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง ตรงติ๊ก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  น้องอีกหนึ่งไอตัวไอไอตัวยิงสไตล์มา น้องอีกหนึ่งแล้ว กูเอาจังวะ confirm kill What แตกแตกแตก อี ทีโฟปะ หมด
เอาพี่ตังค์มันยังไม่ถึง นั่นไง
เฮียแลมโบ้ ไม่ตายด้วยไงประเด็น
ลำโบแตกแตกไปหนึ่ง ยังอยู่ข้างใน ออกซ้ายซ้าย
เตอร์สอนพี่หน่อยเตอร์
มีอีกมีอีกมีอีก เอาวะ
ครบยัง โหลดเอาดี
คือตังค์เอาครบแล้วพี่
แล้วมันมีปัญหาอะไรอ่ะ
เอาไหนข้างหน้าข้างหน้าข้างหลัง ข้างหน้าใกล้กว่า
เอาข้างหน้าก็ได้โอ้โหไอ้โล่งนี่มา มันหมดแล้วเลย เฮ้ยโลน ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงติ๊กติ๊กติ๊ก ปืนมันแรงอยู่นะเอาให้จบปอนจบปะ
ตายแล้วครับตายแล้ว
จบแล้วพี่จบแล้วพี่มันคือตัวท้าย ผมไปซื้อให้
รู้แต่แลมโบ้ซะแล้ว
เมนเขาละ ไหนปอนได้จับแลมโบ้
แบ่งไปซื้อไอ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะชุบตัวเองอะ จานแจ็ค
ฮะ
แบ่งเก็บซื้อชุดซื้อตัวเอง
โอเค thank you
เตอร์เอาไหม
มา
ไปซื้อชุบเตงก่อน
ผมจะได้ซื้ออย่างอื่น
คือรถคือรถคือรถซื้อชุบเตงก่อน
ใส่พอ
ปีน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  เกาะไม่เต็มว่ะเฮ้ยใครเหลือปะ โดดดอกมาสองคนเลย จะซื้อเกาะขาดตัวหนึ่งว่ะ เออไม่เป็นไรเอาตังค์ไปเอาตังค์ไปทั้งนั้น
ไม่ไม่ไม่พี่พี่เอาตังค์มาให้ผมซื้อให้
กลับรถรอกลับรถรอ
อ่ะพี่เอา
อะไรกูครบแล้วเมื่อกี้มีคน drop มาให้หนึ่งตัวไง
เอาเอาเอา
ใครไม่ครบก็ไปเก็บสิฟะ
เดี๋ยวพี่
จบโดนพี่บอยว่าจะชวนแจ็คเล่นอยู่พูดเป็นเล่นน่ะสามีชวนเล่นเหรอเนี่ย ตายแล้ว
ไปพี่ตรงทีวีสเตชัน
สาชวนเล่นนะ ปฏิเสธได้ยังไงนะ ก็บอกเลยไม่ได้เล่นมาเป็นปีแน่นอน แต่ช่วงนี้มันมีแข่งอยู่ไม่ใช่เหรอแกคงจะชวนเล่นช่วงแบบขำๆมามั้ง mark ใหม่ดี bounty อ่ะ
เฮ้ยคนเก็บไปแล้วพี่ ตรงตรง
เออกูก็ว่าแม่งหายไปไหนวะ
ตรงตรงเนี้ยเก็บไปตรงนี้
งั้นงั้นเอาตรงนี้นะใกล้ๆเนี่ยร้อยเมตรเนี่ย ลงลงได้ลงเลยนะมึงอ่ะ
ครับพี่
ทำไมต้องรอรถจอดก่อนฟะให้มัน pro player หน่อยสิวะ
โอ้โห
เล่นให้มัน pro หน่อย ลงแบบให้ศัตรูไม่รู้ว่าลงตรงไหนอ่ะ ศัตรูมันเล็งตรงรถอยู่แล้วอ่ะธรรมดา
อุ้ยข้างหลัง ตรงช็อปข้างหลังบอตี้
เจอคน
หืม ตัดส่งช่องพี่บอยดีอย่า จะไปตัดดิ ตัดอะไรล่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสามตัวสามตัวล็อกให้ละ ใครมีสไนด์สอยหัวเลย
น็อกหนึ่ง น็อกสอง เฮ้ยซ้ำไม่ได้ แตกหนึ่งไปแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้ซ้ำ ตรง mark เลย
ผมไม่รู้ว่าผม อาร์ พี จี ไป เอารถกองรถกองนึง
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง มันชุบตัวสุดท้ายมันชุบกันเยอะ เอาให้ตายตรงนั้นนะเอาให้ตาย
ได้อีกหนึ่ง
อาร์ พี จี ยิงไปไหนวะ
ซ้ำแล้วเรียบร้อยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เตอร์เตอร์กระสุน
มันแค่ตรงนั้นน่ะ What the fuck
ผมครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งนะเว้ย
อ่า
เหลือผู้หญิงมั้งผู้หญิงตัวธรรมดาเลยหมวกน้ำตาลน่ะไม่พีคไม่โผล่
ครับพี่ อุ้ยมีคนยิงผมใช่
เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ๆเราตัวนึงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออว่ะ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  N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  ดักทางขึ้นกันเฮ้ยหมายโคตรหน้าสอยเลย หนึ่งนัด
ครับพี่
แตกไหมแตกไหมแตกไหม
โลโลโล
โอ้โห มันอยู่ข้างใน อ๋อมึงยิงตัวไกลเหรอหรือยิงตัวใกล้เนี่ย
ใช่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 
ตัวใกล้เราอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย
เอาไงชาร์จกลัวมันมีสามตัวดิ
โกดสองอะอะไรไง <laughs> กลัว นี่เดี๋ยวก็เจอ ต้องวิ่งชาร์จแล้ว เออ เฮ้ยตาไหน เฮ้ยอย่าบังดิโอ
เฮ้ยแตกแตก
แตกเออแตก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 
ดาวหนึ่ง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  ดาวแล้วแตกเลย
อยู่ข้างล่างเราตัวตัวหนึ่ง เออเฮ้ยมัน มันยังอยู่มันยังอยู่ หนึ่งนัด ยังอยู่ตรงที่เดิม
เตอร์กระสุนอาร์ พี จี เตอร์
อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี มีปะ อยู่ตรงเนินอะ หามุมก่อน
ไอ้ใกล้ๆเรายังอยู่นะข้างล่างเรา
เฮ้ยก่อนก่อนแตกก่อนแตก
น็อกน็อก มันน็อกมันน็อกแล้วมันน็อกแล้วกูยิงน็อกไปแล้ว
โอเค
เฮลิคอปเตอร์ตรงนี้ไปไหนวะแม่งเอ้ย มัน น็อกอีกหนึ่งมึงอะไรเนี่ย one more peek bro
อ่ะให้ผมไปชาร์จผมไปชาร์จเลยเลยกัน
เออมึงวิ่งไปดิ
ล่างมีนะ
ไอสัตว์อย่างปั่นนะ กูล็อกจากบนให้ น็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่งน็อกมันยิง อาร์ พี จี มา ไอเตอร์เร็วเร็ว เอ้ยตดอ่ะ
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอสัตว์โคตรเหี้ยเลยไอตัวข้างล่างเราไปไหนแล้ววะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สแกนเจออยู่
กูไม่เห็นแล้ววะพวก
อยู่ตรง อยู่ใกล้ๆผมเลย
เฮ้ยได้ อาร์ พี จี มาครบเลย
ไอเชี่ยแม่งขยันพีคชิบหายเลย
มุมนี้มุมนี้มุมนี้อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในฐานแล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่อยู่ในฐานก็ทำไมกูสแกนไม่เจอจุดวะเฮ้ยมี
ใช่ใช่ใช่
loadout ฟรีเราเปลี่ยนโค้ดเฮ้ยเจอเจอเจอมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เรียบร้อยพี่
ตรงนี้ตัวนึงตรงนี้นึง
ยังมีอีกเหรอ
หินนี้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 
โอเคพี่
โอ้ยตีนเลยนี่หว่า น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งตรงติ๊กตรงติ๊กตรงติ๊กติ๊ก น้องอีกหนึ่งไอตัวไอไอตัวยิงสไตล์มา น้องอีกหนึ่งแล้ว กูเอาจังวะ confirm kill
พี่เพชร ผมตามตามไปพี่ ตามไปพี่
What แตกแตกแตก
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อี
เหลือตัวหนึ่งข้างหลังนี่มา
ทีโฟไป หมด หมดแล้วหมดแล้ว
คนยิงคนยิงไม่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อ่ะยี่สิบยี่สิบ
น็อกน็อกบนบ้านน็อกบนบ้านน็อกโอ้กูเอาจังวะ โอ้ยโอ้ยตรงไหนยิงอะอุ้ย
ตรงนั้นแหละพี่
ไม่ใช่กูอยู่หลังหินกูโดนยิงดิกูยิงมันน็อกหนึ่งแล้วมาดิไอสัตว์วัดได้นะช่วงนี้คมด้วยไอ้เหี้ยบอกเลย
พี่พี่พี่ mark หน่อย
โอ้ยอยู่ในบ้านไง
ได้ปะ
reload กัน
sniper
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง โดน ไปเปลี่ยน loadout ก่อน โหยิงน็อกเป็นว่าเล่นน่ะคุณ ยังคมอ่ะ เตอร์เปลี่ยน ghost เปล่า
ตรงนี้ผมติ๊กมีนะในบ้านในบ้าน
เฮ้ยเหมือนในพุ่มมีวะ
ครับพี่ เหมือนที่พุ่งมีว่ะ
ตรงกูมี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 
ครับพี่ครับพี่ ดาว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 ตามเลย
โอ้โหน็อกชุบเต็งได้ชุบเต็งได้ชุบเต็งได้ค้ำให้หน่อยค้ำให้หน่อยค้ำให้หน่อย เออ อาร์ พี จี ยิงแม่งเลยสัตว์
สวยพี่ หมดหมดพี่หมดหมดตีนี้หมด
เออสวย มีร้านค้าปะมีร้านค้าปะ
ลงมา
มีโอ้โหพอดีเลยจังหวะแม่งสุดยอด ซิทคอมเฮี้ยๆซื้อกอก่อนรีบเข้าวงวงมาแล้วไปด่าไอ้ตีบ้านเฮี้ยนั่นดิมันมันมันปั่นกูจังวะ
ข้างหน้ามีรถแดงไป เอ้ารถไหลเฉย
ชัยยุทธขอบคุณ subscribe ในเดือนแรกด้วยครับ
รถไหลหรือคนขับ
ยินดีต้อนรับนะครับผม ขอโทษเมื่อกี้มันเดือดอยู่กำลังแบบ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าคมขนาดไหนฮะ
รถไหลหรือมีคนขับวะเนี่ย
มันมันมันไหลเองพี่ผมผมเห็นนานแล้ว
มันยังอยู่บนเขาอยู่เลย
ไอ้เหี้ยตรงตรงนั้นนะที่ที่พี่แจ็คยิงครั้งแรกอ่ะมันยังไม่ตาย
มันอยู่ครบไปแหละแม่งยิงไปเหมือนตอนมันอะ
ใช่ โอเคพี่ ไอ้เหี้ยขึ้นมาดิเออ
โอ้มันยิงใครตายอีกแล้วไม่รู้ ไปด้วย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 
แต่ทำไม
โดดไม่ขึ้นไอ้สัตว์ไป ชาร์จแม่งเลยเอาหล่น
อ่าครับ ขึ้นไปเลย
หล่น
ขึ้นไปเลย
ไม่โดน โดน
เขาไปกันตำรวจใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณนะครับ น็อกหนึ่งบนบ้านชาร์จได้ชาร์จเลยน้อง
ครับพี่
น็อกข้างบน ชาร์จได้ชาร์จเลยกูยิงมันน็อกโคตรบ่อยอ่ะเดี๋ยวตอนจบดู damage ได้แม่งยิงเข้าหัวรัวๆซีฟงซีโฟโยนไปเลยบนบ้านอ่ะเอาให้จบเอาให้จบไอ้เหี้ยตีนี้แม่ง
หมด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 นี่หมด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 
เออไอสัตว์เสี้ยนหนามว่ะ เป็นไงเป็นไง เกาะไม่มีแล้วหนึ่งเลยอะคือว่าเกาะไม่มีแน่นอนอะเพราะว่ากูยิงแม่งล้มแม่งทุกตัว
ใช่
easy ไป บางไปเด็กพวกมึงเนี่ย มีเกาะวะล่ะไม่มีสักตัวเจ้ากูดิ
ไม่มี
พี่พี่ไปซื้อของไหม
ซื้อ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  ซื้อเตอร์มี perk ซื้อของถูกปะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่มีแล้วผมเปลี่ยนเป็นโค้ด
อุ๊ย
ซื้อตรงนี้ยังทันอยู่ แต่ผมซื้อแอร์ไน
ดีดีดี top form ว่ะ พี่ซื้อเกาะอีกทีหนึ่งใครไม่มีเกาะใครใครเนี่ย
อ่ะผมกด ยู เอ วีให้แล้ว
เก็บได้นะ ไอ้ซื้อ
มีมี
โอเคเต็มแล้ว
ไอ้ซื้อให้กูหน่อยดิ
มีข้างหน้าสองตัว
อ้าวซื้อเกิดไหมเอาเงินเอาเงินไปซื้อเกิดไหม
ชุบชุบเตง thank you
มันวิ่งอยู่กลางกลางเลยอะ
ไหนวะโหไม่เห็นวะเดี๋ยวต้องเห็นก่อนวะ
หลังเขาไป
จะสอยให้ล่วง มันยิงน็อกแต่มันซ้ำไม่ได้อ่ะคุณ แล้วแต้มสไนก็ไม่
โน่นแล้วไปโน่นแล้วเห็นแล้ว
ไอปอนเห็นป่ะจากตรงนี้
พอไป
น็อกน็อกน็อกอีกแล้วไปไปสไนมาสไน
ไอ้
กอแตกกอแตก เฮ้ยโดนที่อื่นยิงมา มันน็อกมันน็อกหลังเนินไอปอนอ้อมไปเลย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 
ครับพี่ พี่มันเจ็บ
อ้อมไปเลยน็อกอยู่มันน็อกอยู่
ที่อื่นยิงมา
ล่างหินล่างหินน่ะเอ้ามันตายเลยเหรอ
มันหน่วยตีหนึ่งยิงแน่มันหน่วยตีหนึ่งยิง
โอ้ เออว่ะเฮียตายกูได้แปดคิว โอ้ย ไผ่วะ
ถ้าตรงนี้ได้น่าจะเซฟ
ใช่ มีรู้สึกว่ามีบ้านขวา ใช่ใช่ใช่มีบ้านขวามีบ้านขวา
โอ้ยโอ้เวรกรรมตามทันในชาตินี้มันยิงมาจากไหนอ่ะกูไม่รู้จิตไม่รู้ทิศ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ทิศ ไม่รู้ทิศ
กดให้อยู่ยิงกดให้อยู่
มาละมาละโอ้โหเกาะเกาะหมดเลย
อ่าแบ่งให้ได้อะ พอไหมพอใช้ไหม
เหลือตัวเดียวตอนเนี้ยเอามาสักตัวของตัวพอเออให้มันเต็มอีกหลอดนึงนะพอ
เฮ้ยพี่มุงบีบไปข้างบนอีกแล้ว
เฮ้ยข้างบนนี้มีเกาะ ไอ้ปอนมึงเหลือกี่ตัว
เหลือสอง
โอเคงั้นได้อยู่
มีอืมสไนยิงมา
ไอ้เตอร์เตอร์แอบมา
โอเคผมชุบเองได้อยู่ตรงข้างหน้า N N ข้างหน้า N
เปลืองเปลืองเปลือง
อยู่ตรงต้นไม้
น็อกโอ้ หลังเนินชาร์จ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 สนใจเฮียอะไรเล่าหลังต้นไม้ตรงเนี้ยแถวเนินต้นไม้เนี่ย
อีกไหนน่ะ
นี่ล่ะตะบัดไปดิชิบหาย
เพข้างหลังแตกข้างหลังแตกข้างหลังนี่ยิงแตก
move เลย move เลย
มีอีกมีมี
โอ้มันยิงมาอีกแล้วยิงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงมาอีกแล้ว เกาะแม่งไม่เหลืออีกแล้วนะนี่
เดี๋ยวมาแบ่งเอาเดี๋ยวมามาแบ่ง มีห้าตัว
โอ้ my god
อะไรพี่ไม่เป็นไร
ฆ่าไม่ได้
พี่ นะโมตัสสะภะคะวะโต
<laughs> ไอสัตว์เลย
อาโตอะโหสัมมาสัมพุทธัสสะ
โดนแตกไอสัตว์เอาอีกเอาอีกปะ เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
ขอบคุณมากพี่
ไอสัตว์ไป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 กูเสียสละชีพ กูแม่นด้วยช่วงเนี้ย
พี่พี่บอลทิ้งเลยครับทิ้งก่อนให้ผมหน่อย
เช็ดเคอยากรู้ damage มากเลยนะเนี่ย snipe แม่งเอามากรอบนี้
เอาให้เต็มเลยเอาให้เต็มเลย
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ไม่แซมไม่ได้แล้วพี่
โอ้โห เดือดดานที่เหี้ย
ไหนมันยิงจากมุมไหนวะเนี่ย
มันยิงใต้สะพานเมื่อกี้กูยิงมันน็อกเลยสองสองสองนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวหากรอบไปให้
เฮ้ยมีคนโดดโดดลงมาตรงไอ้นี่ทางทางหิมะ ตายตายเลยตายเลย ก่อหมดแล้วชุดสุดท้าย ชุดสุด
มาแบ่งเอามาแบ่งเอามาแบ่งเอา
สุดท้ายจ้า
ตรงผมอยู่ตรงผมอยู่ สามตัวสามตัว
ว้าวมันจะ
เก็บหมดเลย
กูเหลือสามตัวเหมือนกัน
เฮ้ยเรามีรถนี่หว่าเราขับรถได้เนี่ย เราใช้รถได้เราใช้รถได้
ใช่พี่ เราใช้รถได้
จุดนี้โอ้โหคนเหลือเยอะจังวะสิบเก้าคนเลยเหรอ เยอะไปปะวะนะ
มีอยู่บนเขาปะ
ตรงไอ้นี่ยิงกันวะที่ที่มันยิงเราอะ
ผมกดแอร์ไซไปแล้วเนี่ยบอกว่าจะลง
เฮ้ยเราวิ่งขึ้นเขาเลยปะ
เฮ้ยแอร์ไซ
ของใคร
ทางละ
ต้องขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นซ้ายพี่ขึ้นขึ้นซ้ายก่อนดีกว่าขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
ไปดิต้องไหลแล้ว เฮ้ยในนี้มีกระสุนในนี้มีกระสุนฮัลโหล เติมไม่เต็มอาวุธ
กระสุนกระสุนผมพออยู่
เติมเติมให้มันเต็มไว้ก่อนไอ้เหี้ย
เต็มเต็มเลย
ขึ้นมาก่อนเสียเปรียบปะวะเนี่ย มันโล่งนะเว้ย
พี่พี่แจ็คไอ้ตรงที่พี่หลุดเลยผมจำได้แล้วไอ้ตรงนี้แหละเมื่อวานอ่ะ
อย่าหลุด วันนี้ห้ามหลุดกูบอกเลยวันนี้ห้ามหลุด
อย่าหลุดนะพี่
เฮ้ยตรงนี้มันโล่งว่ะ เราน่าเอารถมาว่ะมากำบังให้
ข้างหน้านั้นนะ ก็แตกก็แตกก็แตก
ไหนตรงกล่องไอ้ดอกเหรอ
ใช่กล่องไอ้ดอก
ไม่เห็นวะ รีบหาที่เลยพวกเรา
โอ้โหเข้าหัว
ชุบได้นะ
คือกด
เชี่ยปอนไม่ได้จริงว่ะ ในเมืองยิงมาไม่เหลือแล้ว ไอ้ปอนชุบเต็งได้สวย ไอ้ปอนในเมืองยิงเอ้ยในเมืองยิงมา ก่อหมดแล้ววะ
airdrop ได้ปะ
พี่ตรงเนี้ยมันยังมีอยู่อ่ะตรงหลังไอ้ดอกอ่ะ
ในเมืองต้องวิ่งมาฮัลโหล แตก
แตกในเมืองแตกเลย เหลือตรงข้างหน้าผมเห็นอยู่อ่ะ เที่ยแตกแล้วเหรอ
เฮ้ยเคลียร์ขึ้นขึ้นเข้าวงเข้าวงมันอยู่ข้างบนเราอะชัวร์เลย
เที่ยแตก ใช่ผมว่านะ
เหลือตั้งแปดคนนะมันเยอะจังอะ
ห้าทีม
แปดคนห้าที
พี่ นู่นนู่นนู่น อยู่ด้านนู้น
เราเราเราขึ้นอะไรเราเราเคลียร์อะไรเราก่อน ซ้อนกันวิ่งซ้อนกันวิ่งซ้อนกันเล่นแบบวิ่งซ้อนกัน
ข้างหน้าบุกกัน
เราต้องเคลียร์ตรงเราให้ให้ให้เคลียร์แบบไม่มีคนอะ เราถึงจะแบบวางใจหลังได้
เจอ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 
โอเคเห็นแล้ว น็อก ตาย ตายเลยทีมนั้นอะ เฮ้ยขวาอีกตัวนึง โดนหนึ่งนัด ตาย
สวยพี่
เหลือคนเดียว คนเดียวคนเดียว ซ้อนซ้อนเดินซ้อนกันเดินซ้อนกัน
ครับพี่
ไอ้ตรง airdrop ปะวะ
เดินซ้อนกันเดินซ้อนกัน
มีรถมีรถมีเสียงรถปะ เหี้ยเสียงรถไถเหี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอ
เจอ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 
กอแตก กอแตกเตอร์เตอร์เอามันเตอร์ เอามัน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  ปิดฉากไป วู้ อย่างมา อย่างมันนะรอบเนี้ยคุณ
ปืนนำโชคว่ะร้อยนัดเดี๋ยวปืนนำโชคว่ะต้องถือกันแล้ว
โอ้ damage สามพันเองเฮ้ย เฮ้ยครั้งนี้เรา ได้เยอะอยู่เนี่ย
โอ้ my god อย่างแม่นอะ
ยี่แปดตัว
รอบนี้อย่างเอาอะกูบอกเลยต้องเครดิตสไนอะ
ไงครับขาดความหนุ่ม
เป็นไงเตอร์แชร์ sub ทีแชมป์เลยวะ เอาดิ เนี่ยมี sub ใหม่มาคนหนึ่งผมแชมป์ให้เลยเป็นไง เข้มๆไปดิ
เอาว่ะพี่ ผมบอกแล้วพี่ยังไงก็ต้องแชมป์
ห้าพันแปดว่ะ ห้าพันแปด
ยังไงก็ต้องแชมป์
ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ